ค้นพบเพนกวินจักรพรรดิฝูงใหม่จากภาพถ่ายอึผ่านดาวเทียม นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์เอาไว้นะครับว่า Emperor Penguin หรือเพนกวินจักรพรรดินั้นมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ในช่วงศตวรรษนี้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้น และอุณหภูมิของโลกที่เพิ่มมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ แต่ล่าสุดครับจากการสำรวจพบว่าเหล่าบรรดาเพนกวินจักรพรรดินั้นได้เพิ่มขึ้น แต่เอ๊ะ แล้วเขาตามรอยเพนกวินเหล่านี้เจอได้อย่างไร คำตอบก็คือใช้ภาพถ่ายผ่านดาวเทียม ตามร่องรอยของอึเจ้าเพนกวินเขาเลยครับ แต่การเก็บภาพถ่ายผ่านดาวเทียมนี้เป็นเวลามากกว่า สิบห้า ปี จากดาวเทียม สอง ดวงด้วยกันครับ และมีการประกาศอย่างเป็นทางการของ British Antarctic Survey ครับว่าเพนกวินสายพันธุ์จักรพรรดิมากขึ้นกว่า ห้าร้อย ตัว ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจากการตามร่องรอยของอึที่พวกมันนั้นเคลื่อนที่ผ่านนั่นเองแหละครับ